สวัสดีครับนี่ yellowhead นะครับ และนี่คือคลิปรีวิว LEGOLAND Hotel Nagoya Japan ครับผม คือโรงแรมเลโก้ฮะมันเป็นโรงแรมที่เป็น theme hotel ซึ่งพอเป็น theme hotel ปุ๊บเนี่ยการตกแต่งทุกอย่างการ present ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นตามธีมนั้นๆ อย่างอันเนี้ยเป็นโรงแรมเลโก้ทั้งภายในภายนอกห้องพัก reception ก็จะเป็นเลโก้หมดเลยครับผมพอเราเดินมาถึงข้างหน้าโรงแรมปุ๊บเนี่ยเราจะเจอกับหอนาฬิกาเลโก้ขนาดใหญ่เลย ซึ่งในหอนาฬิกาเนี่ยมันก็จะมีตัวมังกรเขียวที่ต่อด้วยเลโก้อยู่ด้วย ซึ่งไอ้เจ้ามังกรเขียวตัวเนี้ยมันก็จะเป็นมาสคอตของทั้ง park ของทั้งโรงแรม แล้วก็อยู่ในของ merchandise หลายอย่างเลยนะฮะและที่สำคัญนะฮะพอเรายืนดูไปสักพักเนี่ยไอ้เจ้ามังกรตัวเนี้ยมันพ่นควันออกจากจมูกได้ด้วยนะฮะ เฮ้ยมีพ่นไฟ <laughs> ไม่ใช่พ่นควันด้วย โอ้ยพ่นควันด้วย ดูดีมาก คือติ่งเลโก้นี่คือแบบดีดดิ้นอะชอบ happy การตกแต่งต่างๆ detail ต่างๆนะฮะ ก็จะทำด้วยเลโก้ทั้งหมดเลย แม้แต่พรมเองเนี่ยก็ยังเป็นลายเลโก้นะฮะ และภายในโรงแรมเนี่ยมันก็จะมีตัวเลโก้ sculpture ที่ต่อเป็นรูป minifigure เนี่ยอยู่อีกหลายตัวมากๆครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะแตกต่างออกไปในแต่ละจุดนะครับ อย่างด้านหน้า reception เนี่ยเขาก็จะทำเป็นตัว bellboy นะฮะที่เป็นชุดแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็เออดูน่ารักดีนะฮะ ก็พอเราเดินเข้ามาใน Lobby แล้วนะครับ อย่างแรกเลยที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือบ่อ brick ขนาดใหญ่เลยครับ ซึ่งมันใหญ่พอที่แบบถ้าเราไม่กลัวหลังเจ็บอ่ะก็ลงไปนอนเล่นได้อ่ะ เออแบบมันเป็นบ่อที่มีชิ้นเลโก้ให้เราต่ออยู่เยอะมากๆ ถ้าสมมติว่ามากันทั้งครอบครัวอย่างเงี้ยก็คือสามารถปล่อยลูกเนี่ยไปนั่งต่อเล่นก่อนได้นะครับพ่อแม่ก็เคลียร์เรื่องเช็คอินไป
ตรงกลาง Lobby มันก็จะมีบ่อ brick ขนาดใหญ่นะฮะให้มาต่อเล่นด้วยนะครับผม บ่อใหญ่มาก จริงๆก็คือลงไปนอนเล่นได้แหละ เออ
และอีกกิมมิกนึงเนี่ยคือตรงเสาที่อยู่ตรงบ่อ brick เนี่ยคือเขาสามารถให้เราเนี่ยต่อเลโก้ล้อมเสาโรงแรมได้ครับเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนในรูปประมาณนี้นะฮะก็คือแบบนั่งเพลินๆก็ต่อๆเล่นไป ถ้านั่งต่อเพลินๆแล้วไม่รู้จะทำอะไรนะฮะก็แหงนหน้าขึ้นไปดูข้างบนเนี่ยเราจะเห็นตัวเสาที่มันจะหมุนได้ครับอันนี้เขาจะต่อเลโก้เป็นแบบเป็นเครื่องบินเป็นบอลลูนเนี่ยห้อยไว้อยู่ข้างบนนะครับมันก็จะหมุนติ้ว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 ไปนะครับก็ถ่ายรูปเล่นหรือว่าแบบนั่งดูเพลินๆได้นะฮะ แล้วก็แน่นอนครับ อีกจุดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น check-in spot นะครับที่จะเขียนว่าเป็น Legoland Hotel นะฮะก็เป็นจุดที่ใครมาปุ๊บก็ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนสักหนึ่งรูปนะครับเพื่อจะได้รู้ว่ามาถึงแล้วนะฮะ ถัดมาครับผมอันนี้ไม่พูดไม่ได้นะฮะกับเคาน์เตอร์ของ reception ครับคือเคาน์เตอร์ reception น่ะถ้าเป็นโรงแรมทั่วไปมันก็ไม่มีอะไรใช่ปะแต่พอมันเป็นโรงแรมเลโก้อะตรงเคาน์เตอร์ของ reception น่ะด้านล่างมันจะเป็นเหมือนตู้โชว์เว้ยซึ่งตู้โชว์เนี้ยมันจะเอาเซตของตัว legoland เนี่ยมาโชว์ให้ดูแล้วก็บอกราคาด้วยนะว่าชุดเนี่ยราคาเท่าไหร่คือแบบยังไม่ทันเข้า park อ่ะก็คือมันดักตีหัวแล้วอ่ะอันนี้คือแบบดีมากๆแล้วที่มันเด่นไม่แพ้กันก็คือด้านหลังของเคาน์เตอร์เนี่ยเราจะเห็นกับไอ้เจ้ามังกรเขียวปั่นจักรยานเนี่ยลอยไปลอยมาอยู่นะฮะ และไอ้นอกจากมังกรเขียวเนี่ยตัวด้านหลังที่เป็นกำแพงนะฮะมันเป็นกำแพงที่ทำด้วย minifigure ครับผมเป็น minifigure ไม่รู้กี่ตัวเรียงกันเป็นตับแบบเยอะมากๆเลยฮะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ้าใครมาเนี่ยก็ไปถ่ายรูปตรงนั้นเล่นได้นะครับผมแล้วก็ตัวโรงแรมเองเนี่ยเขาก็จะมีเวิร์กช็อปให้เราทำด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็มีค่าใช้จ่ายนะแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำนะครับผม พูดถึงการเช็คอินนิดนึงครับที่ Legoland Hotel เนี่ยจะเช็คอินได้ตอน สี่โมงนะฮะแล้วก็จะเช็คเอาท์ตอน สิบเอ็ดโมงครับผมก็คือใครที่จะเข้าพักที่ Legoland Hotel แล้วก็จะเข้า park ด้วยเนี่ยก็สามารถมาฝากกระเป๋าไว้ก่อนได้นะฮะแล้วก็ทำเรื่องเช็คอินไปให้เรียบร้อยนะครับแล้วอพอถึงเวลาเนี่ยเขาจะเอากระเป๋าเนี่ยเข้าไปไว้ในห้องเราให้นะครับผมอันนี้คือดีมากๆนะฮะแล้วก็พอเช็คอินเสร็จนะครับเราจะได้คีย์การ์ดมาทั้งหมดสองใบนะครับใบแรกเนี่ยเป็นใบที่ใช้เข้าออกห้องตามปกตินะครับผมส่วนใบที่สองเนี่ยอันนี้เขาจะให้เราเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับซึ่งรอบที่ผมไปเนี่ยมันตรงกับช่วงเขาฉลองครบรอบห้าปีของโรงแรมพอดีนะฮะบัตรที่ผมได้เนี่ยก็เลยจะได้เป็นใบครบรอบห้าปีครับผม
จะให้ดูอะไรอย่าง ในโรงแรมมี shop เลโก้ด้วย นี่ แล้วเป็น shop exclusive ด้วยเฮ้อโคตรดี อ่าเหมือนว่าตอนนี้โรงแรมจะครบรอบห้าปีแล้วนะครับก็เลยมีแบบเหมือนเป็นตัวเลขห้าตกแต่งอยู่ตามร้านเต็มหมดเลยนะฮะ ข้างหน้ามันก็มีเครื่องทำเหรียญด้วยนะครับที่เป็นของที่ระลึกนะฮะมีสามลายนะครับผมนี่ก็ใครสายนี้ใครชอบเก็บสะสมพวกนี้ก็ แวะมาทำได้นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับนี่ แบบนี้ อ่า อันนี้นะฮะก็ มีแบมให้เรา ประกอบด้วยนะฮะ นี่ ที่ส่วนก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ shop โรงแรมก็จะเป็น ขายจริงๆก็มีความคล้ายๆกับ shop ใหญ่แหละเพราะแบบซื้อข้างในไม่ทันหรือขี้เกียจซื้อข้างในเนี่ยก็มาซื้อที่โรงแรมก็ได้ shop โรงแรมปิดสองทุ่มบางอย่างมันก็จะคล้ายๆกับที่ในตัว Big Shop นั่นแหละนะฮะ พวกกระเป๋าอันนี้ใส่ minifig เข้าไปได้ด้วยนะ โคตรดี กล่องใส่ตัว minifig ที่เราชอบนะฮะ นี่แบบแขวนคอได้ อันนี้เป็นแบบพวงกุญแจ โอเค เดี๋ยวเรามาหยอดตัวกาชาปองกันนะฮะ ว่าจะได้ตัวไหนมาบ้างนะครับ มันก็จะมีแบบตามนี้นะฮะ มา อันนี้ก็จะเป็นพวกของที่เป็น Legoland Exclusive นะครับ ที่จะเป็นเครื่องเล่นที่อยู่ใน park นะฮะ ถ้าซื้อข้างนอกไม่ทันนะครับ ก็มาซื้อข้างในก็ได้นะฮะ นี่ และอันนี้ก็จะเป็นพวกขนมต่างๆนะฮะ ที่จะเป็นของ Legoland อย่างเช่นอันนี้ นี่เขียนว่านาโกย่าด้วยนะฮะ มันก็เป็น display นะฮะ ที่แบบว่าเอาเลโก้มาประกอบด้วย เฮ้ยก็เท่ดีนะ เจ๋งเลย ก็อย่างที่บอกครับว่า shop เนี้ยของมันก็จะมีความคล้ายๆกับตัว Big Shop แหละ แต่ว่าก็จะมีบางอย่างที่มันจะ Exclusive เฉพาะในนี้นิดนึงอะไรเงี้ยก็มีอยู่บ้างนะฮะ ก็ถือเป็น shop ไม่ใหญ่มากแต่ว่าก็ดูของได้เพลินๆอยู่ ถ้าใครมีโอกาสมาก็มาหวดที่นี่ก็ได้นะ ถ้าพักที่นี่นะครับ เป็นของ Exclusive ที่ขายเฉพาะที่โรงแรมเท่านั้นนะฮะ เพราะว่าตัวที่ Big Shop ที่ไปดูเนี่ยไม่เจอเนาะ เนี่ยจะเขียน Legoland Hotel เลย เป็นที่ใส่พวกบัตรต่างๆเนาะ โอเคเอาไปอันนึงนะ แล้วก็เป็นโปสการ์ดนะครับ เป็นลาย Exclusive เหมือนกัน อ่ะ เอาไปด้วยแล้วกัน ถามว่าซื้อแล้วส่งให้ใครไหม ไม่ <laughs> แล้วก็อันนี้ที่พิเศษนะฮะ เราสามารถทำพวงกุญแจอย่างที่เราอยากได้ได้ด้วยนะ อันนี้ดีมากเลย อันนี้เหมือนว่าเราสามารถสั่ง custom ตัว keychain เองได้ แล้วมันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะเนี่ย ต้องเอา translate ช่วยละ ก็เมื่อกี้เราสั่งทำพวงกุญแจไปนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวลงมารับอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็สำหรับตัว shop ในโรงแรมก็ประมาณนี้นะฮะ ตัวที่ Exclusive จริงๆผมว่าน่าจะเป็นตัวทำพวงกุญแจกับพวกของเล็กๆน้อยๆนี่แหละนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะให้ดูก็คืออันนี้ ก็คือตาปั๊มลงพาสปอร์ตนะครับ ถ้าใครมีเนี่ยเอามาปั๊มได้แล้ว ซึ่งในโรงแรมนะครับกับใน park เป็นตาประทับคนละแบบกันด้วยนะ ตอนแรกผมนึกว่าแบบเดียวกันนะฮะ ก็คือ Exclusive ทุกเม็ดเลยทีเดียวเชียว
ドアが閉まります。 Doors are closing.
ก็ออกมาจากลิฟต์นะครับ มันก็จะมีตู้กดน้ำให้เราด้วยนะฮะฝั่งนี้ แล้วก็มี ฝั่งนี้นะฮะ ซึ่งฝั่งนี้เนี่ยมันก็จะมีตู้กดน้ำแข็งด้วยนะฮะ อันนี้กดฟรีนะครับ แต่ว่ามันกดให้กดเป็นเวลานะ นี่ มีสวิตช์ตรงนี้ประมาณนี้นะฮะ นี่ก็คือทางเดินไปห้องพักนะฮะ ก็ จะมี decorate ตกแต่งอย่างชัดเจนนะฮะ แบ่งโซนเลยว่าโซนไหนคืออะไรนะครับ อย่างอันนี้ที่พักจะเป็นโซน Kingdom นะฮะ ก็จะเป็นแบบ feel อัศวินอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ เนี่ยหน้าห้องก็เป็นคบไฟ ซึ่งไอเนี่ยก็ทำด้วยเลโก้นะฮะ นี่ หน้าประตูก็จะมี สัญลักษณ์บอกอยู่ อันนี้เป็นห้องมังกรนะครับ อันนี้เป็นห้องสิงโตนะฮะ ก็ตอนนี้เราก็เช็คอินอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็อยู่ในห้องเรียบร้อยแล้วด้วย ส่วนรายละเอียดของห้องเป็นห้อง type ไหนธีมอะไรเนี่ย เดี๋ยวขึ้นให้ดูเล่าให้ฟังตามนี้ครับ
สำหรับ Legoland Hotel ที่นี่นะครับ จะมีทั้งหมดเนี่ยห้าธีมด้วยกันนะครับผม ซึ่งธีมแรกเนี่ยก็จะเป็นธีม Pirate นะครับ ก็เป็นพวกโจรสลัด ธีมที่สองเนี่ยก็จะเป็นธีม Kingdom ครับผม ซึ่งเราเนี่ยก็จะพักที่ธีมนี้นะฮะ ธีมที่สามนะครับก็จะเป็นพวก Adventure ครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบว่าอียิปต์อียิปต์หน่อยนะฮะ ธีมถัดมานะครับก็จะเป็นธีมนินจาโกนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะดูจีนๆหน่อยนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นธีม Friends ครับผม อันนี้ก็จะเหมาะกับน้องๆที่เป็นผู้หญิงนิดนึงนะฮะ ถัดมาครับจะเป็นเรื่องของ Room Type นะครับ Room Type เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ Room Type นะครับ ห้อง Standard นะครับก็จะเป็นห้อง Type ปกตินะฮะที่จะไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะฮะ เช่น Wallpaper หรือพวกงาน Sculpture Lego ในห้องต่างๆ อันนี้ก็จะไม่มีนะครับผม ถัดมาครับจะเป็นห้องพรีเมียมครับผม ห้องพรีเมียมนะครับก็จะอัปเกรดขึ้นมานิดนึงนะฮะ ก็จะมีการตกแต่งด้วยพวก wallpaper ลายต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงพวก Lego Sculpture เนี่ยก็จะมีตกแต่งมาให้ในห้องแบบเต็มขึ้นนะฮะ ถัดมาครับผมก็จะเป็นตัว Premium Plus นะครับ Premium Plus เนี่ยหลักๆ ก็คือจะเพิ่มเตียงเด็กขึ้นมาให้อีกเตียงหนึ่งนะครับ รวมเป็นพักได้ ห้า คน และสุดท้ายครับกับห้องสวีทนะครับหรือห้องสูทนะฮะ ซึ่งห้อง type นี้เนี่ยจะเพิ่มในส่วนของห้องนั่งเล่นกลางเพิ่มขึ้นมาครับผม ข้อมูลทั้งหมดนะครับลองไปดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บของ Legoland Hotel Japan ครับผม แล้วห้องที่เราเลือกรอบนี้นะครับก็จะเป็นธีม Kingdom นะครับผมแล้วก็ Type ห้องเนี่ยจะเป็นตัว Premium นะฮะเพราะว่าเราอยากจะถ่ายรีวิวกลับมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับเราก็เลยเลือกเป็นห้อง Type นี้นะฮะเพราะว่าถ้าเลือกเป็นห้อง Type Standard เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีของอะไรให้เราถ่ายนะครับผมแล้วก็รอบนี้เนี่ยเรานอนทั้งหมดหนึ่งคืนด้วยกันครับ
เข้ามาในห้องนะฮะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดอะสองโซนหลักๆนะครับ ก็คือโซนเด็กกับโซนผู้ใหญ่นะครับ แบ่งง่ายๆแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูที่เป็น โซนของผู้ใหญ่โซนห้องนอนหลักก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวระหว่างทางเดี๋ยวพาไปดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะไปดูตรงนู้นก่อน สำหรับธีมที่เราเลือกนะครับ จะเป็นธีม Kingdom นะครับผมนี่ก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะเป็นเตียงแบบใหญ่นะครับ แล้วก็ผ้าปูเนี่ยเป็นรูป โล่ตัวสิงโตนะฮะผมจำชื่อไม่ได้จริง ใครจำได้ว่ามันเรียกว่าอะไร คอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะฮะมีหมอนที่เป็นลายโล่สิงโตมาให้สองใบนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยมันจะมีการตกแต่งนะครับตามธีมนั้นๆนะฮะอย่างอันนี้เป็นธีม Kingdom เนี่ยก็จะดูเหมือนกับเป็นเหมือนเตียงที่อยู่ในแบบว่าอยู่ในปราสาทสมัยก่อนอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งในห้องไทยที่ผมเลือกเนี่ยมันจะมีการ decorate เพิ่มเติมจากปกติมาฮะก็คือจะมีพวกที่เป็น wallpaper อ่ะแล้วก็มีพวกที่เป็นงานเลโก้ประกอบต่างๆนะครับซึ่งพวกเนี้ย พวกเนี้ยเราจะสามารถเห็นได้ทั่วทั้งห้องเลยนะเนี่ยอย่างอันนี้ใหญ่สุดก็จะเป็นตัวโล่นะครับนี่ เป็นเลโก้นะพวกนี้เป็นเลโก้ นะครับก็แข็งแรงอยู่นะครับอ่ะนี่มี หอยทากนะครับเนี่ยมันจะมีรายละเอียดแบบเนี้ยอยู่เต็มห้องไปหมดเลยนะครับพอฝั่งนี้ นะครับก็เป็นหน้าต่างนะครับคือธีมสีมันจะเป็นอารมณ์ประมาณเขียวแดงแล้วก็ขาวอะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะตรงนี้มีที่นั่งให้นั่งเล่นนะครับแล้วก็มีหมอนมาให้อีกหนึ่งใบ ดูวิวข้างนอกนิดนึง วิวข้างนอกนะครับนี่ของผมจะได้ฝั่งนี้เป็นฝั่งด้านนอกนะครับไม่ใช่ฝั่งหันหา park นะ ฝั่งนอก park นะครับอันนี้อันนี้ของห้องนอนนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตรงหัวเตียง ก็จะมีพวกสวิตช์กับ ปลั๊กต่างๆนะครับพวกไฟอ่านหนังสือแล้วก็มี ยู เอส บี ชาร์จนะฮะนี่ ก็อันนี้ก็นอนได้สองคนนะครับ นอกจาก decorate ที่เป็นพวก wallpaper แล้วก็ที่เป็นเลโก้นะครับข้างล่างก็มีเหมือนกันก็คือพรมนะฮะพรมเนี่ยก็จะเป็น ลายตามธีมนั้นๆเลยฮะนี่อย่างนี้ก็ยังเป็นรูปโล่นะครับนี่ มีรูปตัวตลกด้วย นี่ อ่ะอันนี้ก็จะมี กระจกแต่งตัวแบบ full body เลยนะฮะ ก็ดีนะอันนี้ก็ดี ชึบ มาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของอ่าที่นั่งเขียนหนังสือที่นั่งแต่งหน้าทำงานต่างๆนะครับผมก็อันนี้เอาของมาวางไว้แล้วมันอาจจะดูรกๆนิดนึงนะครับแต่ว่าข้างบนนี้อ่ะ ก็จะมีพวกของ decorate อีกเหมือนกันนะครับเป็นเหมือนเชิงเทียนอ่ะเป็นโถเป็นจานเป็นถ้วยนะครับ คือต้องบอกว่าเขาเนี่ยใส่ใจรายละเอียดจริงๆนะ คือแบบของต่างๆที่อยู่ในห้องเนี่ยมันก็จะเป็นธีมเลโก้หมดเลยนะฮะ อย่างโทรศัพท์ธรรมดาเนาะเขาก็ยังอุตส่าห์ที่จะแบบเนี่ย ทำสติกเกอร์แปะเป็นรูปเลโก้นะฮะ หรือของเล็กๆน้อยๆเช่นสมุดโน้ตปากกาอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะเป็นลายเลโก้นะฮะ
พอเราเปิดลิ้นชักออกมานะครับ เราจะเจอกับชุดยูกาตะด้วยนะ ซึ่งเขามีทั้งไซส์เด็กและไซส์ผู้ใหญ่ให้เลยนะฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหนังสือ information ของโรงแรมนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นลายเลโก้อีกเช่นกันครับ
โต๊ะมันก็จะ feel ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งมันจะดูเก่าๆหน่อยแหละ เพราะว่าธีมมันเป็นธีม Kingdom ไง มันดูแบบเป็นย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้มารีวิวทีวีในห้องนิดนึงนะครับ ถามว่าทำไมต้องรีวิว เพราะว่ามันจะมีฟังก์ชันพิเศษนิดหน่อยนะฮะ อย่างเช่น พอเปิดมาปุ๊บเนี่ย เราจะเจอนี้หัวนี้ Lego Movie พอกดไปปุ๊บนะครับ นี่ก็จะมีหนังที่เป็น Lego Movie ทุกเรื่องให้เราดูนะฮะ กดดูได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถดูข้อมูลนะฮะนี่ดูข้อมูลของตัวรีสอร์ทได้นะครับ พวกเนี่ย shop ต่างๆนะครับชึบ เนี่ยก็จะมีข้อมูลบอกนะครับ โอเค อ่ะ อันนี้ก็พอกดมานี่ก็จะมีทั้งช่องของ Legoland แล้วก็ช่องอื่นๆนะครับผม แล้วแต่จะเลือกดูนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงที่เซอร์ไพรส์นะครับ ก็คือตรงนี้ เขาเขียนชื่อเราไว้ด้วยนะฮะ อันเนี้ย เซอร์ไพรส์จริง อ่ะ ฝั่งนี้พวกมินิบาร์นะฮะ ก็จะมีถังน้ำแข็งนะครับ กระติกน้ำร้อน มีน้ำเปล่าให้นะครับ สี่ขวด อ๋อ เห็นอันนี้แวบๆนะครับ hot cocoa อ่า ตัวนี้ ก็เป็นลาย Legoland นะฮะ เก็บกลับสิครับรออะไร ก็มีตู้เซฟ แล้วก็ตู้เย็นเล็กนะครับ อ่า อ่ะ ตรงนี้เราก็จะเจอตัว รูปภาพที่เป็นตัวตลกนะครับ นี่รูปใหญ่เลย นะฮะ แล้วก็ส่วนของพวกประตูเนี่ยก็ยังเป็นพวกเอ่อ decorate ที่เป็นเหมือน wallpaper เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปประตูไม้นะฮะ ก็ในส่วนของห้องนอนก็จะเป็น feeling ประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราแวะมาดูห้องน้ำกันนิดนึงนะฮะ ห้องน้ำเอาจริงๆต้องถือว่าก็ใหญ่นะ ก็ถือว่าใหญ่ ถ้าสำหรับในญี่ปุ่นนะดูใหญ่ สิ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้ พวก amenity ต่างๆนะครับ ที่เป็นเนี่ยแปรงสีฟันเงี้ย ก็จะเป็นลาย Legoland นะฮะ cotton bud นะครับ แล้วก็มีถุง นี่ถุงแบบนี้ ก็ใส่ทั้งหมดห่อกลับได้เลยครับ เราไม่ใช้อยู่แล้วนะฮะ เราจะเก็บเอาไปนะครับนะอย่างสบู่เนี่ยใช่ไหมก็เป็น แพ็กเกจ Legoland นะครับ ในห้องน้ำก็ยังจะมีนะ พวกตกแต่งที่เป็นพวกเลโก้ sculpture ต่างๆนะฮะอันนี้มี แมงมุมนะครับ ส่วนฝั่งนี้มี มงกุฎ นะฮะ กระจกบานใหญ่อยู่นะเนี่ย ใหญ่ใช้ได้เลย อ่ะแล้วก็อย่างอันเนี้ยเอากลับไม่ได้หรอกแต่แค่แบบอ่ะเขาก็ยังอุตส่าห์แบบมี detail นะว่าอ่านี่เป็นลาย Legoland นะ นี่เป็น body soap อะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็ที่นี่นะครับให้ไดร์เป่าผมมาด้วยนะ
แล้วก็นอกจากที่เป็นพวก sculpture พวกนี้ก็จะมีพวกเอ่อเป็นงาน art ตกแต่งนะฮะ นี่มีรูปประมาณนี้นะครับผ้าม่านก็ ยังเป็นลายเลโก้นะครับนี่ อ๋อ นี่ให้เป็นอ่างมาเลยนะฮะ อ่า อุ้ย อ่าง อ่างใหญ่ด้วยนะ ไม่ได้เล็กเลย ก็คือ ก็คือแช่ได้เต็มๆ มันนอนสบายๆเลยอันนี้ โอเค เมื่อกี้ก็เป็นห้องนอนหลักเนาะ แล้วก็เป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูส่วนของห้องเด็กนะฮะ ก็จะเล็กกว่านิดนึงนะครับ ส่วนของโซนสำหรับเด็กนะครับ ก็จะเป็นเตียงแบบสองชั้นนะครับ นี่ หมอนเป็นลายมังกรนะฮะ อ่า ก็เป็นเตียงสองชั้นที่ตกแต่งเป็นธีม Kingdom นะฮะ พวก Lego Decorate นะครับ ก็มีเหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นแมลงเต่าทองนะครับ อ่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมี Decorate อีกครับ เป็น Sculpture ตัวราชาหนูนะฮะ แล้วก็มีนกฮูกนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นพี่กบเขียวนะฮะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องสมบัตินะครับ ซึ่งที่โรงแรมเลโก้เนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็น quest ให้เรานะครับ เวลาเราเข้าพักเนี่ยเขาก็จะมี quest ให้เราเล่นด้วยนะฮะ สำหรับโซนเด็กนะครับ ก็จะมีถังเลโก้ดูโปรให้เล่นนะครับ นี่ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็น่าจะเหมาะกับ เอ่อ น้องๆเด็กๆที่เป็นเด็กเล็ก น้องๆก็สามารถแบบเอามา ต่อเล่นตรงนี้ได้นะครับ นี่ก็เป็น plate ดูโปรไว้อยู่ตรงนี้นะฮะ โซนนี้ก็จะมีทีวีแยกให้อีกด้วยนะฮะ ฝั่งผู้ใหญ่ก็มีนะครับ ฝั่งเด็กก็จะมีเหมือนกันนะครับ ที่โรงแรมเลโก้นะครับ เวลาเข้าพักเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับเป็น quest เป็นกิจกรรมให้เราเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อารมณ์ประมาณว่าตามล่าหารหัสมาปลดล็อก เอ่อ ตัวกล่องสมบัตินะครับ เราก็จะได้ของกลับไป ก็ เดี๋ยวอันนี้คงไม่ได้แบบเจาะลึกให้ละกัน แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วเปิดให้ดูว่าผมได้อะไรมาบ้างนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น quest นะครับที่ให้เราเนี่ยเหมือนเดินหาเป็นรหัสที่อยู่ในห้องนี้นะครับ แล้วก็เดินหาไปนะครับ พอได้รหัสสี่ตัวเสร็จปุ๊บก็เอาไปปลดล็อก ตรงกล่องเมื่อกี้นะครับผม สรุปก็ทำ quest เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ได้ตัวเลขมาแล้ว เดี๋ยวจะลองเปิดตัวกล่องดูว่าจะได้อะไรบ้างนะ มา อ้าว ได้ว่ะ แทมแทมได้อะไร <laughs> โอ้ ว้าว ได้ซอง polybag เทคนิค ได้ นินจาโก แล้วก็ <laughs> ได้พาสปอร์ตใหม่สองเล่ม สรุปว่าได้ พาสปอร์ตสองเล่ม แล้วก็ polybag สองซองนะฮะ very good อ่าอันนี้ก็คือ ห้องกินข้าวเขานะฮะ ก็เป็นเลโก้แบบเน้นๆ จุกๆนะครับ ก็เป็น decorate เป็นพวก เอ่อของกินนะฮะ เป็นพวกเชฟต่างๆนะครับ น่ารัก โอเค เดี๋ยวไปดูลายอาหารกันนะฮะ ว่าเขามีอะไรให้เรากินบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกขนมปัง ต่างๆนะฮะ เนี่ยชอบจังเลยการที่แบบมีอะไรตกแต่งอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ นะฮะ อ่ะโซนนี้ก็เป็นโซนสลัดนะครับ เออนี่ไงมีเลโก้ต่อเป็นมะเขือเทศด้วย น่ารัก เอานี่บรอกโคลีอ่า อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกลายอาหารญี่ปุ่นละนะครับ นี่เป็นไก่ผัด ก็เป็นเห็ดนะฮะ พวกนี้ก็เป็นพวก American breakfast แล้วเนาะมีไส้กรอก มีเบคอน อันนี้เป็นเหมือนอาหารสำหรับเด็กๆนะฮะ มีเป็นเฟรนช์ฟราย มีเป็นไก่ทอดนะครับ แล้วก็เป็นข้าวแกงกะหรี่ ไอเนี้ยเหมือนของกินใน park เลยนะ ดีมากๆ ฝั่งนี้ก็เป็นพวกแพนเค้กนะครับ ขนมต่างๆเฮ้ย มีขนมปังด้วย ขนมปังรูป brick หนึ่งคูณหนึ่งนะฮะ น่ารัก ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกคอนเฟลกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกขนมผลไม้นะฮะ พวกพุดดิ้งต่างๆนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นผลไม้เซตนะครับนี่เป็นเค้ก นะฮะ นี่เป็นพุดดิ้งอืมอ่ะ ก็ที่หยิบมานะก็จะมีเฟรนช์ฟรายนะฮะ ไก่ทอด แล้วก็ตัวขนมปังรูป brick หนึ่งคูณหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยถูกใจเฟรนช์ฟรายจากใน park แล้ว ก็เลยอยากกินอีก นะฮะ แล้วก็มีเอาเสี่ยวหลงเป่ามานิดหน่อยกับเบคอนนะครับ แล้วก็มี egg Benedict นะฮะ มีซุปมิโซะ แล้วก็มีข้าวถ้วยที่เป็นแกงกะหรี่นะครับ แล้วก็มีเอาพุดดิ้งมา นิดหน่อย นะครับ เดี๋ยวขอเปิดด้วยซุปมิโซะก่อน เมื่อกี้กันบอกว่ามันเค็ม เดี๋ยวลองดูว่ามันเค็มมากไหม อื้อหือ
คนมาก
เค็มสุดใจเลยจ้ะพี่จ๋า เออซุปมิโซะเขาเขาทั้งเค็มทั้งเข้มจริงว่ะ ใครมาแล้วสั่งนะ ถ้วยเดียวพอ อย่าเยอะกว่านี้ อ่ะ อย่างที่สอง ตัวข้าวแกงกะหรี่นะครับ
อืมใช่โอเคแกงกะหรี่โอเคออกหวานๆหน่อยมันเป็น portion ของเด็กอ่ะอืมเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะอารมณ์ประมาณนี้แหละรสชาติโอเครสชาติโอเคแต่ว่าเขาน่าจะอุ่นร้อนกว่านี้สักนิดนึงเนาะหรือไม่ก็มันวางไว้สักพักแล้วอ่ะเออมันก็เลยแบบว่าอาจจะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเฟรนช์ฟรายโอ้อันนี้ก็เย็นอีกแล้ว เฟรนช์ฟรายเย็นเย็นเลย โอ้โห นอกจากเฟรนช์ฟรายเย็นซอสก็เย็นด้วย คือรสชาติโอเคแต่มันเย็นไปหน่อยมันก็เลยไม่ค่อยกรอบเลย ไก่ทอดไม่ต้องพูดถึง เย็นเหมือนกัน ที่กินมาโอเคหมดยกเว้นแค่มันไม่ร้อนแค่นั้นเลยอืม เออเดี๋ยวลองดูกัน เสี่ยวหลงเปาแป้งถือว่าหนานะเหมือนเดิมอร่อยแต่ไม่ร้อน ไม่ขึ้น เย็นเจี๊ยบ ขนมปังรูบิก ตัวขนมปังอะมีรสชาติมันไม่ได้แบบเป็นขนมปังจืดๆหวานหวานนิดนึงอร่อยดีอร่อยอร่อยอืม อ่ะแล้วก็สุดท้าย egg Benedict Cumberbatch อะไร พร้อมไปโซ โอ้โหเยิ้มดิพี่ เมื่อกี้แวะไปหาโชยุมาแต่ว่า เดินทั่วละไม่มีมีแต่ไอซองเนี่ยที่อยู่หน้าพวกเสี่ยวหลงเปาซึ่งพอเอา Google Translate แปลแล้วอ่ะมันแปลว่าซีอิ๊ว <laughs> ก็เออไม่เป็นไร ลองเอานี้กินไปก่อนละกันจริงๆเขาน่าจะมีพวกแบบไม่โชยุก็แบบเป็นพวกเอ่อซีอิ๊วขาวซอยซอสอะไรพวกเนี้ยเออไว้สักหน่อยก็ดีนะแต่ไม่มีนะฮะ อืม พอได้พอได้ใช้คำว่าพอได้อืมไม่แย่ แต่ถ้าได้เป็นแม็กกี้หรือพริกไทยซองจะดีกว่านี้อืม แพ็กเกจที่ผมเลือกนะครับก็จะเป็นแบบห้องพักหนึ่งคืนนะครับพร้อมอาหารเช้าแล้วก็ตั๋วเข้า park สองวันครับผมซึ่งตั๋วเข้า park เนี่ยสามารถเข้าได้ทั้งตัว Legoland แล้วก็เข้าได้ทั้ง Sea Life เลยนะครับอันนี้นี่คือคุ้มมากๆนะครับแพ็กเกจนี้นะครับสามารถใช้กับผู้ใหญ่ได้สองคนและก็เด็กสองคนนะครับผมตามจำนวนของคนที่เข้าพักนะครับซึ่งราคาของแพ็กเกจเนี่ยมันก็จะต่างกันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เราเข้าพักด้วยนะซึ่งของผมเนี่ยเลือกเป็นวันธรรมดานะครับแล้วก็ไม่ได้เป็น peak อะไรมากมายนะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับ อันนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่ารูปแบบการเข้าพักของ Legoland เนี่ยมันจะต่างกับพวกโรงแรมอย่างดิสนีย์ที่ผมเคยไปพักเนี่ยอยู่นิดนึงนะครับตรงที่ว่าคือถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเข้าพักสี่คนแล้วเป็นผู้ใหญ่ทั้งสี่คนเลยเนี่ยก็สามารถเข้าพักได้ตามปกตินะครับไม่ได้จำกัดว่าแบบเอ่อต้องเป็นผู้ใหญ่สองเด็กสองอะไรอย่างนี้นะครับผมถ้าแบบไปกับเพื่อนสี่คนก็สามารถเข้าพักได้เลยทั้งสี่คนนะครับแต่สำหรับ Legoland นะครับจะมีการระบุไว้เลยว่า ห้องพักหนึ่งห้องนะครับจะสามารถให้เข้าพักได้ผู้ใหญ่แค่สองคนเท่านั้นและอีกสองคนต้องเป็นเด็กครับผมเหตุผลเพราะว่านอกจากตัวโรงแรมที่เป็นแบบสำหรับครอบครัวแล้วเนี่ยตัวห้องเองนะครับโซนที่เป็นโซนเด็กเนี่ยเขารองรับเฉพาะแค่เด็กนอนได้เท่านั้นฮะนั่นแปลว่าถ้าสมมติว่าเราจับกลุ่มแก๊งชายฉกรรจ์สามหรือสี่คนเนี่ยนั่นแปลว่าเราก็ต้องจองสองห้องนะครับผมเพราะว่าเตียงเด็กเนี่ยมันนอนไม่ได้นะฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวของ Legoland Hotel นะฮะส่วนตัวก็ต้องบอกว่าตัวโรงแรมเนี่ยก็เป็นราคาใช้คำว่า มาตรฐานสำหรับโรงแรมที่เป็น theme hotel ทั่วไปนะครับ อย่างตอนที่ไปพักที่ Disney Explorer Lodge ที่ฮ่องกงเนี่ย มันก็ราคาประมาณนี้แหละนะฮะ แต่ว่าราคาตัวนี้เนี่ยมันก็รวมค่าเข้า park ด้วย ก็ถือว่าถัวๆกันไปนะครับผม แต่ถ้าเทียบกับโรงแรมทั่วไปอ่ะต้องบอกว่าราคามันก็สูงแหละ เพราะว่าใน rate ราคานี้เนี่ยเราสามารถพักโรงแรมดีๆ ได้อีกหลายแบบเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นโรงแรมที่เฉพาะคนที่ชอบเลโก้จริงๆนะครับ อยากที่จะแบบเข้าไปสัมผัสประสบการณ์จริงๆ ว่าเออโรงแรมของเลโก้มันเป็นยังไงบริการเป็นยังไง อ่าอันนี้ต้องบอกว่าส่วนตัวที่เจอเนี่ยพนักงานบริการดีมากๆนะครับ การดูแลอะไรต่างๆ ดีมากๆ happy มากๆนะครับ ห้องก็คือกว้างนะครับ เตียงนอนสบายนะครับ ห้องน้ำกว้าง คือถ้าใครเคยพักโรงแรมในญี่ปุ่นหลายๆโรงแรมเนี่ยก็จะเข้าใจว่าแบบห้องญี่ปุ่นเนี่ยมันจะไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่ว่าห้องของ Legoland Hotel เนี่ยถ้าเทียบกับห้องพักญี่ปุ่นทั่วไปเนี่ยถือว่ากว้างนะฮะนอนสบายๆเลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะครับ ก็คือด้วยความที่ตัวโรงแรมเลโก้เนี่ยกับตัว park Legoland เนี่ยมันห่างกันแค่เดินแบบนิดเดียวมันก็ถึงแล้วอ่ะมันก็ทำให้ไม่เหนื่อยเรื่องเดินทางด้วยนะครับผมแล้วก็แบบยังเจอเลโก้ต่ออีกนะครับถึงแม้ park จะปิดแล้วเรายังเจอเลโก้ต่อในห้องของเราได้อีกก็ถือว่าแบบเป็นการเติมเต็มความ เด็กโข่งของเราได้ดีมากๆเลยนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าใครสงสัยอะไรเนี่ยก็ลองเข้ามาคอมเมนต์กันใต้คลิป หรือว่าทักมาคุยกันในเพจก็ได้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบาย